สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนห้องสบอนนั่นจ้ะเนาะอากาศเย็นๆฝนลงเม็ดละลืมละลืมจ้ะ มาสดข้าวเปียกเส้นฮ้อนๆค่ะพี่น้องจ๋านี่ห้องน้องฝนจ้าของพ่อใหญ่อัน เป็นต้มไอ้ ต้มจืดเนี่ย จืดตำลึงจ้ะ ของแพรวาเป็นก๋วยจั๊บยุเป็นก๋วยจั๊บญวนหรือว่าข้าวเปียกเส้นนะคะเนาะเว้าไดห่างตั้งกล้องกินเลยค่ะของไผของมันนะคะเนาะไปน้องฝนเอาไปของน้องฝน มาค่ะลงมือสดกันเลยนะคะเนาะโอกาสแพรวาได้ปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะ ปรุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลุยค่ะ อร่อยมาก ให้เองกินเองจ้ะพี่น้องจ๋า ก๋วยจั๊บญวนนี่ว่ากับข้าวเปียกเส้นนะพี่น้องเนาะ กระดูกหมูอย่างดีเลย เฮ็ดสดยามมื้อเช้าพี่น้องจ๋า ฝนตกแล้วลืมแล้วลืมอยู่ ยามไหนก็อร่อยจ้ะนี่ยามเช้ายามเที่ยงยามเพลยามแลงก็แซ่บจ้ะก๋วยจั๊บญวนเนี่ย เส้นสดจ้ะพี่น้องจ๋า ให้ว่าซื้ออยู่ตลาดจันทร์จ้ะ ไม่เส้นแห้งอยู่จ้ะของแม่ติ๋วเพิ่นฝากมาให้ ของคุณแม่ฝากมาให้ของเพิ่นมักพอมัน เพราะว่าต้มก๋วยจั๊บหั่นน่ะห้องกากแล้วกินน่ะ ไปพักตำลึงพอ แซ่บพี่น้องเด้อ สุดยอดเด้อ กินต่อพี่น้องจ๋าจวดต่อค่ะ เมื่อกี้อัน ก็จะมาเบิ่งต้นไม้จ้ะมาขอเบิ่งต้นไม้อัน พวกหกหลงพวกอิหยังเพื่อว่าปลูกต้นไม้ มงคลพอ หายหิวเลยล่ะบัดนี้
เส้นเราบ่ได้มันจะตัด
บ่ใช่ ใช่เส้น
บ่ได้
แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บเป็นไห้ ผักตำลึงนำ หมูหันก็มีพี่น้องจ้า มาว่าจ่อย
อาจารย์เราบอกว่า ปลาอันนั้นคือเลี้ยงก็ไปซักผ้าให้แม่แพรกับเราไปซักผ้า
บ่ได้
ตอนนั้น
โอ้ย บ่ไปซักบ่ ออกมือชุด
เราจะมันกระแจง
แจ้งก็ถ้าไปซักเลย มันเอาเพิ่มมาให้แม่ข้างหลัง หอนได้บ่เว้ย โอ้ย มีแฮง
เย็น
มีแฮงคัก ฮ้อนได้ ฝนตกเนี่ยจะว่าฮ้อน อิ่มนะ
โอ้ย หนาว เนี่ย ไม่หนาวเหรอ
หนาวตอนไหนวะ
ตอนนั้นร้อนเลย ตอนมามันลง
ตอนนี้หนาวอีกดิ ฝนลงเม็ดปะแปะปะแปะ
น้ำนี่ได้ไหม
นี่นะไก่นะ
เออ อยู่ที่ใจตัวละตอนนี้มันกินเขาอะ ตัวละตอนละตอน
หมดละ
เอาแล้วจะนอนอยู่กัน
เห็นกระดูกก่อนพี่น้องจ๋า แต่พี่น้องแพรวาขอแหนกระดูกก่อนเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาระว่ากินแพรวาเนาะ เดี๋ยวคลิปแพรวาเข้าพบความจะได้หนุ่มเรื่องเก่าหนาจ้ะจะเจ็บอยากไข่มือแสได้ได้จ้ะพี่น้องจ้ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ